สบายดีทุกคน คลิปนี้ก็สิพามาเลาะตลาดบ้านขามเถ้าเนาะ ตลาดนัด มีของขายหลายหมากไม้มีหลายอย่างทุเรียนก็มีเนาะแดดเด้แดดขนาดทุกคนเนาะสิพามาเบิ่งเห็ด
ได้ตอบได้ นี่ได้มังหงโกกเนาะอันนี้มังหงเครือมาอย่าเบิ่งเด้อนี่มังหงเครือนี่เด้อ
อ๋อเห็ด
เขาไปเรียกควายแต่ข้าไปกิน
แมงจีนูนแมงขนูนบ้านเฮาแมงจีนูนย่านย่านเอาแล้วกุบกุบเจ้าบ่เฮาบ่ได้เหยียบเด้อเฮาบ่ได้เหยียบเฮาตูดไปซื่อเฮาบ่ได้เหยียบ
มังม่วงในบ้านหัน